อะไรคือกฎหมายชะรีอะห์ กฎหมายที่กลุ่มตาลีบันจะนำมาใช้หลังเข้ายึดอัฟกานิสถาน สังคมมนุษย์ไม่ว่าจะที่ใดในโลกจะดำรงอยู่ได้โดยปกติสุขนั้น จะต้องมีระเบียบแบบแผนหรือกฎเกณฑ์ให้ทุกคนยึดถือปฏิบัติตาม กฎเกณฑ์นี้เองเราเรียกว่ากฎหมาย กฎหมายเป็นตัวกำหนดสิทธิ หน้าที่ และความรับผิดชอบของบุคคลในเรื่องราวต่างๆ ตลอดจนใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนในสังคม กฎหมายที่ใช้อยู่ในแต่ละสังคมย่อมแตกต่างกันไปตามพัฒนาการของแต่ละสังคม ระบบกฎหมายที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันสามารถแบ่งออกได้เป็น 5 ระบบคือ ระบบ Civil Law ได้รับอิทธิพลจากกฎหมายโรมัน เป็นกฎหมายที่บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่ได้ตัดสินตามแนวคำพิพากษาของศาล ใช้ในทวีปยุโรป แอฟริกา รวมถึงประเทศไทย ระบบ Common Law ยึดการตัดสินคดีความของศาลและศาลชำนาญพิเศษอื่นๆ เป็นหลัก จะใช้ในอเมริกาและอินเดีย ระบบทวินิติ คือระบบที่รวม Civil Law และ Common Law เข้าด้วยกัน ใช้ในแอฟริกาใต้ แซมเบีย ซิมบับเว และศรีลังกา หมายชะรีอะห์หรือกฎหมายอิสลาม ใช้ในแถบตะวันออกกลาง และสุดท้ายกฎหมายขนบธรรมเนียม ปัจจุบันกฎหมายชะรีอะห์เป็นกฎหมายที่นิยมใช้กันอย่างกว้างขวางและมีแนวโน้มขยายตัวมากขึ้น เป็นกฎหมายที่ปรากฏบ่อยที่สุดของระบบกฎหมายโลก พอๆกับ Common Law และ Civil Law ในระหว่างยุคทองของอิสลาม กฎหมายอิสลามกฎหมายชะรีอะห์คือประมวลข้อกฎหมายที่มาจากคำสอนศาสนาและหลักนิติศาสตร์พื้นฐานของศาสนาอิสลาม โครงสร้างทางกฎหมายจะครอบคลุมวิธีการดำเนินชีวิตของบุคคลและสาธารณชน ตลอดจนครอบคลุมด้านต่างๆของชีวิตประจำวัน ทั้งการปกครอง ระบบเศรษฐกิจ ระบบการดำเนินธุรกิจ ระบบการธนาคาร ระบบธุรกรรม ทำสัญญา ความสัมพันธ์ในครอบครัว หลักการอนามัย และปัญหาของสังคม เนื้อหาของกฎหมายชะรีอะห์มาจากคัมภีร์อัลกุรอาน และตัวอย่างการดำเนินชีวิตขององค์ศาสดานบีมูฮัมหมัดเป็นหลัก แต่บางครั้งก็ใช้คำตัดสินของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอิสลามด้วย โดยหลังจากที่นบีมูฮัมหมัดเสียชีวิตลงราวปีค.ศ. 633 กิจกรรมของมนุษย์เกิดขึ้นมากมาย หลายกรณีเป็นกิจกรรมหรือประเด็นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและไม่มีปรากฏในอัลกุรอานหรืออัสซุนนะห์ ซึ่งเป็นชื่อเรียกหลักการดำเนินชีวิตของศาสดานบีมูฮัมหมัด จึงมีการใช้หลักอิจติฮาดเพื่อกำหนดบทบัญญัติให้ผู้คนปฏิบัติตาม เนื่องจากกฎหมายชารีอะห์มีคำสั่งโดยกว้างๆครอบคลุมตลอดไปทุกยุคทุกสมัยและบังคับใช้จนถึงวันสิ้นโลก โดยผู้ที่สามารถทำอิจติฮาดได้ คือบรรดานักปราชญ์ของศาสนาอิสลาม ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นมุตตะฮิด คือเป็นผู้มีคุณธรรม มีความเชี่ยวชาญในภาษา มีความรู้ในอัลกุรอานและหะดีษอย่างลึกซึ้ง รู้ความหมายและที่มาที่ไปของบทบัญญัติตลอดจนเป้าหมาย มีความรู้ในประวัติของนบีและบรรดาสาวก ทำให้เหล่ามุตตะฮิดนั้นจะสามารถทำการวินิจฉัยหรืออิจติฮาดเพื่อกำหนดบทบัญญัติให้ผู้คนถือปฏิบัติได้ เมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเกิดปรากฏในสมัยของนบีหรือสาวก การตีความของกฎหมายชะรีอะห์แตกต่างกันในแต่ละประเทศ แต่ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าการกระทำที่นับเป็นความผิดร้ายแรงได้แก่การลักทรัพย์ ปล้นทรัพย์ มีเพศสัมพันธ์นอกสมรสและการดื่มแอลกอฮอล์ ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายมุสลิมเกือบทั้งหมดถือว่าการหมิ่นศาสนาเป็นความผิด แต่ยังคงถกเถียงกันอย่างมากว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงหรือไม่ โดยบทลงโทษในความผิดที่ร้ายแรงของกฎหมายชะรีอะห์นั้น อาจมีลักษณะของบทลงโทษที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ เช่นการเฆี่ยนตี หรือการปาขว้างก้อนหินจนเสียชีวิต ดังนั้นจึงมีหลายประเทศออกมาต่อต้านกฎหมายชะรีอะห์เนื่องจากละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนอกจากกลุ่มตาลิบันแล้ว ยังมีบางพื้นที่หรือบางประเทศที่ใช้กฎหมายชะรีอะห์อย่างเช่นประเทศบรูไนที่ใช้กฎหมายชะรีอะห์เป็นกฎหมายในระดับประเทศ และอีกหนึ่งข้อกังวลของนานาประเทศ หลังกลุ่มตาลิบันจะใช้กฎหมายชะรีอะห์หลังเข้ายึดอัฟกานิสถาน คือสิทธิขั้นพื้นฐานของสตรีในการเข้าถึงการศึกษาหรือสิทธิพื้นฐานอื่นๆ ซึ่งยังคงต้องติดตามกันต่อไป เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ